อ่ามีคนอยากฟังภาคสองใช่ไหม เรื่องหง หงสาวละอายใจ มีคนอยากฟังภาคสองใช่ไหม งั้นเราจัดให้เลย มา ในเรื่องของ หงส์ขาวละอายใจ ภาคสองที่ตอนชื่อว่า ไอ้ตอน เออฮะภาคสองที่ตอนชื่อว่า หงส์ขาวแห่งทะเลน้ำตก ในฤดูนั้น เมื่อที่แก้ปัญหาของเขาให้ละอายใจแล้ว เขาก็ได้จัดการทุกอย่างเป็นอย่าง และไปเที่ยวน้ำตกด้วยกัน น้ำตกนั้นเรืองแสงดังกับทอง สวยและงดงาม แต่ในตอนนั้น มันก็มีเสียงประหลาดขึ้น พระเจ้า บอกพวกเขาว่า จงเล่นที่นี่อย่างปลอดภัย พวกเจ้ามีความหมายกับข้ากับทะเลนี้ เจ้าเป็นหงส์ขาวที่สามารถกลายเป็นมนุษย์ได้ เทพเจ้าให้พรพวกเขา พวกเขากลายเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขา เดินเที่ยวเล่นด้วยความสนุกสนาน แต่เมื่อตอนเย็นนั้นมาถึง พวกเขา ได้ทำการกลายร่างเป็นหงส์ขาวเหมือนเดิม และสนุกกันเหมือนเดิม แต่ขณะนั้น เสือดาวที่ชอบหิว ก็ได้มาคว้าตัว หงส์สาวเอาไว้ ไม่ให้บินหนีไป หงส์สาวกลัวมาก หงส์หนุ่มรีบนำขาถีบเสือดาวออกไป และพากันหนีไป ตอนคืนนั้น อย่างก็น่ากลัว และถูกล่า เดี๋ยวพวกเขารอดกลับมาที่รังได้ ทุ่งเดียวรู้ว่าพวกเขากำลังจะฟักไข่ พวกเขาได้ฟักไข่และมีลูกกัน เมื่อ เมื่อสิบปีผ่านไป พวกเขา ได้แก่ลูกของพวกเขาก็ได้เติบโตขึ้นอย่างมีความสวยงาม เป็นผู้ชายที่ดี และเป็นผู้หญิงที่มีความกล้า และบ๊ายบาย <laughs>